ส่งกำลังใจผู้บริหารอสมเยี่ยมผู้สูงอายุผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงมอบกำลังใจ พร้อมมอบผ้าอ้อมผู้ใหญ่ ให้แก่ผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียงชุมชนเขตเทศบาล นางสาวภัทราวดีนิโรธ รองนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ นายฉัตรชัย ชัยชโลธร ผู้อำนวยการส่วนบริการ เจ้าหน้าที่สำนักสาธารณสุขเทศบาลนครสวรรค์ทีมสหวิชาชีพศูนย์บริการสาธารณสุขอสม เทศบาลนครนครสวรรค์ ลงพื้นที่เยี่ยมผู้สูงอายุผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงชุมชนบางปรองพูดคุย ให้กำลังใจ มอบรอยยิ้มแก่ผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียง และผู้ดูแลตรวจสุขภาพแนะนำวิธีการดูแลเบื้องต้น พร้อมมอบผ้าอ้อมผู้ใหญ่ และยารักษาโรคที่มากับน้ำ รองนายกนครนครสวรรค์ร่วมสาธารณสุข เทศบาลนครสวรรค์ สาธารณสุข จังหวัดศูนย์อนามัย ที่ 3 ลงพื้นที่เฝ้าระวังตรวจอาหารปลอดภัย ช่วงเทศกาลกินเจ
รายงาน
นางสาวภัทราวดีนิโรธ รองนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ พร้อมสำนักสาธารณสุข และสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครนครสวรรค์ ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์ศูนย์อนามัย ที่ 3 นครสวรรค์ดำเนินการตรวจเพื่อเฝ้าระวังคุณภาพอาหารปลอดภัย ช่วงเทศกาลกินเจตรวจคุณภาพน้ำมันที่ใช้ทอดอาหาร โดยใช้เครื่องมือตรวจวัดที่ได้มาตรฐานเพื่อให้ประชาชนผู้บริโภคมีความปลอดภัย ในการบริโภคอาหารณโรงเจศาลเจ้าแม่หน้าผาโรงเจศาลเจ้าพ่อเล้งบวยเอี๊ยะมังกรทอง โรงเจศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ศูนย์การค้านครสวรรค์ ศูนย์ท่ารถนครสวรรค์
รายงาน